ครับผม สวัสดีครับ หลังจากเดินเหน็บเหนื่อยนะครับ ก็จะพาพ่อมหาจำเริญนะครับ ไปเล่นน้ำสักหน่อย ลงไปจักครึ่งโต มุดเลยก็ได้ตัวไปนั่ง นี่นะครับ ตรงนี้มีท่าลงด้วยนะ นี่นะครับ ช้างลงประจำตรงนี้ ดูผู้จัดการของเราก็ไม่ห่างนะครับ ไม่ห่างเลย เห็นไหมตอนนี้ หลังจากที่เดินเหนื่อยๆ นะครับ ก็พาพ่อมหาจำเริญ ลงมาเล่นน้ำสักหน่อยสิ เป็นหาดทรายนะครับ เป็นหาดทรายชวนฝัน นี่นะครับ ไม่มีกลัวน้ำเลย เพราะว่าเขาเคยข้ามไปข้ามมาเนาะ ดูผู้จัดการสิ ผู้จัดการสิ ไปเดินสำรวจก่อนแล้ว ผู้จัดการของเราสำรวจก่อนแล้วแม่ๆ เอ้ย ดูสิ นี่นะครับ เออ โอ้ย เอาแล้ว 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 พ่อมหาจำเริญ เอาแล้ว ไม่มีกลัวนะครับ ไม่กลัวน้ำ ลงไปลึกเลย พี่น้องเอ๋ย โอ้โห อ๋อ พาแหย่งมุดแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> เป็นช้างเชือกแรก โอ้โห รู้ด้วยนะครับ รู้ด้วย ไม่ให้ถึงแหย่งเลย โอ้โห รู้จริง รู้จริง พ่อมหาจำเริญรู้จริง ดูสินี่ ดูสิ เป็นภาพที่หาดูยากนะครับ ภาพแบบนี้ ให้เขาอยู่เฉยๆ ไม่ต้องให้เขานอน เพราะว่าเขาเคยใส่แหย่งว่ายข้ามแม่น้ำอะไรนะ แม่น้ำสะโต ตอนที่จะมาสู้รบนั่นนะ นี่นะครับ ดูเอา โอ้โห เย็นสบายพี่น้องเอ้ย นี่คือความสุขของพ่อมหาจำเริญ แล้วก็เป็นความสุขของแม่ๆ แม่ๆ เห็นลูกชายมาเล่นน้ำแบบนี้ แม่ๆ คงจะดีใจใหญ่เลยเนาะ คงจะมีความสุข โอ้โห ดูสิ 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 โอ้โห ไม่ยอมให้เปียกเลยนะครับ สุดยอดมาก ควาญรู้หรือช้างรู้นี่สมหวัง ช้างรู้หรือควาญรู้นี่
ควายรู้ครับ
โอ้ ไม้รู้
ควายรู้ครับ
อ๋อ ควาย โอ้โห ดูสิครับ ดูสิ คือไม่ให้ถึงเลย เอาแบบพอดิบพอดี พอดิบพอดีเลย นี่นะครับ เล่นน้ำ โอ้โห นี่นะครับ น้ำกว้างมากนะครับ นี่กว้างมาก โอ้โห สมหวังอยากจะทดสอบว่าน้ำเนี่ยลึกประมาณไหน ดูเอาแม่ๆ ดูเอา โอ้โห อะไรจะขนาดเนี่ย ช้างติดมองใช่ไหม ฮะ ครึ่งตัว ไม่ใช่เจอตอบ่
ให้ตักก็จะนอน
โอ้ ให้ตักจะนอน แสดงว่าเขาฝึกมานอนมากกว่าตักใช่ไหม นี่นะครับ
หนอสันโรคกระเพาะเนาะ ตามรู้จักโรคกระเพาะเหรอ
ลุงไปบอกว่าอยู่บ้านท่าม่วงนะ
ไปแล้วติ
เอ๊ะ เราก็สิจืด
บอกว่ารถอยู่บ้านท่าม่วง โอ้โห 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 มาแล้วแม่แม่เอ้ย มาแล้วแม่แม่เอ้ย โอ้โห เดินอย่างไวเลยแม่แม่เอ้ย ฮะ ถุงโทรศัพท์อยู่ไหน โอ้โห ทำไมกระโดดได้ มันมีขาเลยเนี่ย
อันนี้นี่คุณพ่อแก้วออกว่าเนี่ยปลอยเตอร์คุยกูเมนะ
ฮะ โอ้โห นี่ครับ ขึ้นจากท่าน้ำแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับแล้วแม่แม่เอ้ย เออ ไอ้ห้าวตลอด ไอ้กวงคูแกลก้นตลอดว่าไหม ไอ้ตอนขึ้นนี่ช้างอะโอเคอยู่ ขึ้นสี่ขา แต่คนนี่ขึ้นสองขาจะไหวไหมเนี่ย เคย ฮะ นุ้ยไหน ไม่รู้หรอก ก็ขี่ไปก็มองเห็นอยู่ข้างทางนั่น ตรงข้ามกัน เฮ้ย รถขึ้นแล้วแม่แม่ เออ ขาอ่อนเลย
ซาเล้งกินข้างนอกดู
ขาอ่อนเลยแม่แม่เอ้ย
เราไปซาเล้งกับเขาก็ได้เย้ โน่ เจ้าท่าอะไรเนี่ยนะเอ็ด เออ เอ็ด เออ เอ เออ เออจำ เออ เออ อี เนาะ
นี่นะครับให้เขาดูเพื่อความเคยชิน
เขาอ่านออกเลยครับว่าเป็นกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมเขาอ่านออกครับ
โอ้ เขาอ่านแล้วใช่ไหม
อ่านเลย
อ่านแล้วก็เฉยเลย
ครับ งวดวันที่1ครับผม2561ครับ
ไม่ใช่2562บ่
61ครับผม
ก็6162มันก็อยู่ที่ที่เดียวกันนั่นแหละ
ใช่ครับผมถึงวันที่31มีนา62ครับ
อ่าฮะ
ขุดลอกแม่น้ำมูล
นี่นะ
ครับ
เอาคุณลอกไปทำอะไรเนาะ
โครงการขุดลอกแม่น้ำมูลนี่ไง
เอ้ยเย้นี่นะ
เป็นฝั่งเลย
โอ้
ครับผม ประมาณไม่มีบอกนะครับ
บอกไม่ได้ปิดไว้เป็นความลับ
เป็น เรื่องของกรมเจ้าท่า
เป็นระเบียบ ใช่ไหม
ของเจ้าพนักงาน เรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆ
ปลาตลอด
ดูท้องครับดูท้อง ไม่มียุบไม่มียุบเลย ตอนนี้
เคลื่อน กินเคลื่อนอยู่ได้
ยืดเยอะยืดเยอะ
บนสูง
เดี๋ยวว่างๆก็จะหัดวันนี้มีไปไถสวนไถอะไรไหม
มีปลูกหญ้าครับ
ปลูกที่ไหน
ปลูกที่นี้ที่ไทยไว้
มีพันธุ์หรือเปล่า
พันขุดมาเมื่อวานซาเล้ง ขุดมาจากงูนนะที่ไปไถนะ
โอ้ ไปไถไปตรงไหนหน่อยเนี่ย
ไถตรงยายเขาปลูกมอนนี่มันที่ว่างเรือนะพอดีดินมันได้ก็เลยว่าอยากปลูกให้เสร็จ
อ๋อ
แล้วก็ว่าจะไปปลูกไอ้ที่นู่นด้วย
ที่ตะกลางนะ
ที่สระน้อยเลย
โอ้นั่นนะ ได้หมดถ้าสดชื่น
สระน้อยนั่นก็ประมาณ 4-5 แถว
โอ้ขี่ช้างมาใส่ไว้ตั้งหลายปีแล้วได้นั่น ไม่เกรดไล่ดินมันเสมอเสมอก่อนค่อยไถแล้วก็ค่อยยก
เขาอันนี้หมดแล้วตา
ฮะ
เขามีแต่ทรายมีแต่หินเต็มหมดแล้วว่าเขาไป
ทุกวันนี้นะ
อันนี้เด้
เขาไปเทไว้
มาทำอันนี้เด้คอนกรีตเด้
โอ้
เขากองทรายสต็อกทรายสต็อกอะไรตรงนั้น
มันไถง่ายไหมไถได้ไหม
ไปได้
นี่นะ โอ้โห ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นบุญตาเนาะที่ให้เห็นพ่อมหาจำเริญใส่แยง ลงไปอาบน้ำแต่ไม่ให้เปียกแยงนะครับ ให้เปียกแค่เท่าที่แยงจดพอดี แสดงว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษ เป็นความสามารถพิเศษ เป็นความรู้เฉพาะตัวนะครับ ไม่งั้นทำไม่ได้แน่ๆ ใครก็ใครเถอะ อ่ะฮะอ่ะฮะ ครับคลิปนี้ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ได้เห็นคลิปนี้ มีโชคมีลาภมีโชคมีชัย มีความสุขความเจริญนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ๆ นะครับ ขอให้อยู่ดีมีสุขมีทรัพย์รับโชคนะครับเฮงตลอดปีดวงดีตลอดไปครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม